นำไปตัดผ้าถุงเฉพาะผ้านำไปตัดกระโปรงผืนนี้ราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทค่ะ ราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะ สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยอัดผ้ากาวเต็มผืนจากนั้นวาง pattern ตัดเย็บได้เลย คุณลูกค้านะคะจะได้รับนี่เลยค่ะ คุณลูกค้าขาวันนี้นะคะผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนผืนใหญ่จัมโบ้แถมให้ฟรีหนึ่งผืนเลยผ้าขาวม้าผืนใหญ่จัมโบ้แถมให้ฟรีหนึ่งผืนด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยกับงานผ้าไทย ผ้าขาวม้าผ้าฝ้ายหมักโคนคุณลูกค้าขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ หรือว่าคุณลูกค้าบอกว่าอยากให้นุ่มนะคะนำผ้าพื้นน่ะมา mix and match ใส่แบบว่าเป็นผ้าตัดชุดด้วยได้เลยคุณลูกค้าคะผ้านะคะสำหรับนำไปตัดเสื้อแบบนี้ค่ะ เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอราคาชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท ราคาชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวนุ่มจับคู่จับเซตให้คุณลูกค้าค่ะเดี๋ยวให้คุณลูกค้าได้ดูได้ชมเพิ่มเติมด้วยนะคะ สแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาเดี๋ยวทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ก็จะส่งรูปนะคะ สวยๆที่เป็นผ้าตัดชุดเนาะคุณลูกค้าค่ะเราสามารถวางได้หลากหลายสีมากๆสำหรับผ้าผืนนี้นะสำหรับผ้าผืนนี้คุณลูกค้าค่ะเป็นรุ่นนะคะที่มีตีนซิ่นในตัวนะคะ คุณลูกค้าค่ะเป็นรุ่นนะคะที่ทอตีนซิ่นในตัวด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยกับงานผ้าไหมสวยๆรุ่นนี้ค่ะ ผ้าไหมผ้าไทยของเราวันนี้คุณลูกค้าค่ะผืนนี้นะคะ สวยงามมากๆคุณลูกค้าค่ะก็จะเป็นแบบว่าโทนสีแบบเบาๆเย็นๆตานะ <laughs> โทนเบาๆเย็นๆตาคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลย อยากตัดกระโปรง อยากตัดผ้าถุงหรือว่าคุณลูกค้านะคะ ที่เป็นคนหุ่นน้อยๆเนาะรอบอกไม่เกิน สี่สิบ นิ้วก็สามารถตัดเป็นชุดแสกแขนล้ำได้ด้วยนะ รอบอกไม่เกิน สี่สิบ นิ้วคุณลูกค้าขาตัดเป็นชุดแสกนะคะ เป็นแขนล้ำๆนิดนึงแบบนี้ตัดได้เลยคุณลูกค้าขาสวยด้วยนะอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะ จากนั้นก็วาง pattern แล้วตัดเย็บได้เลยคุณลูกค้าคะกับงานผ้าไทยในวันนี้คุณลูกค้าขาสีเหลืองสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะคะ จะสั่งซื้อเฉพาะผ้านะคะ ไปตัดผ้าถุงตัดกระโปรงราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทค่ะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะสั่งซื้อเป็นผ้าตัดชุดก็ได้ คุณลูกค้าเลือกซื้อได้นะคะ ผ้าตัดชุดก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ คุณลูกค้าก็ที่เป็นผ้าพื้นเนาะก็นำไปตัดเสื้อค่ะ แล้วผ้าลายแบบนี้คุณลูกค้าก็เลือกตัดเป็นกระโปรง เลือกตัดเป็นผ้าถุงได้ตามใจชอบเลย ถ้าชอบสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปด ค่ะ สั่งซื้อเป็นผ้าตัดชุดวันนี้นะคะ ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ก็จะมีกระเป๋าสวยๆนะคะ กระเป๋าสวยๆแถมไปให้ใช้ฟรีอีกหนึ่งใบด้วยคุณลูกค้าคะมีสีน้ำตาลนะคุณลูกค้า สีขาวค่ะ แล้วก็สีดำด้วย ตอนนี้ยังมีให้เลือกให้ช็อปนะคะ ทั้งหมดสามเฉดสีครบเลย คุณลูกค้าก็สามารถเลือกช็อปเข้ามาได้เลย ยินดีแล้วก็ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆด้วยนะคะ ชอบผลิตภัณฑ์สินค้ารุ่นไหนแบบไหน รุ่นนี้ค่ะจะเป็นงานผ้าไทยนะคะ ที่นะคะทอตีนซิ่นในตัวด้วย ทอตีนซิ่นในตัวนะคะ ก็จะมีสีเหลืองนะคะ แล้วก็มีสีดำแล้วก็สีขาวด้วยนะ เดี๋ยวพาดูพาชมเพิ่มเติมในรีวิวสินค้าช่วงต่อไปเลยจ้า